พุทโธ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 ตั้งใจว่าอย่างนั้นแหละ ตั้งใจจ่ออยู่อย่างนั้นนะว่าอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องคิดถึงอะไรแหละคิดถึงคำเดียวนะพุทโธ พุทโธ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  แล้วก็รู้สึกตัวไปพร้อมๆกัน พุทโธ พุทโธ เราประคองพุทโธเราประคอง ประคองจิตของตัวเองนะ เอาจนมันไม่เผลอ ให้มันรู้ทุกขณะพุทโธ พุทโธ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  จิตที่มันเคยดื้อมันก็จะเริ่มหายดื้อ จิตที่มันเคยดิ้นมันก็จะเริ่มหายดิ้นมันจะเริ่มหยุด จิตมันจะเคยทุกข์เดือดดาลมันก็จะเริ่มมีความสุข มันเคยเร่าร้อนกระวนกระวายเอาไม่อยู่มันก็จะเริ่มอยู่มันจะเริ่มหยุดมันจะเริ่มนิ่งมันจะเริ่มอิ่ม เนี่ยตั้งใจทำ นี่แหละบุญ บุญอยู่เฉยๆบุญไม่เกิดดอก บุญเกิดจากการที่เราตั้งใจทำนี่แหละ เราจะเก่งก็เพราะบุญที่เราตั้งใจทำนี่แหละ เราจะดีก็เพราะบุญที่เราตั้งใจทำนี่แหละ บุญนี้เป็นบุญถึงจิตถึงใจเลยนะ เพราะเราเอาอะไรทำเอาใจทำ เราดูผู้นึกว่าพุทโธพุทโธพุทโธเราว่าอะไรเราว่าอะไรนึกกันนะ ใครเป็นผู้ว่าใครเป็นผู้ว่าพุทโธพุทโธใครเป็นผู้นึกพุทโธพุทโธเราดูไปดินะ เราเอาใจเป็นผู้ว่า ว่าพุทโธ พุทโธเอาจิตเป็นผู้ว่าจิตกับใจนี่มันอันเดียวกันนั่นแหละ คือผู้รู้ รู้เจตนาของตัวเอง รู้เจตจำนงของตัวเองรู้เจตนาของตัวเอง ตั้งใจว่าเข้าให้มันสงบ จิตมันเริ่มสงบจิตมันก็อยู่พอเวลามันอยู่มันอิ่มแล้วเราปล่อยให้ไปไหนมันก็ไม่ไปแหละ ก็อยู่ ร่างกายของเราก็สงบนิ่งเยือกเย็นจิตของเราก็สงบนิ่งเยือกเย็น ร่างกายของเราก็ไม่เดือดไม่ดานไม่เร่าไม่ร้อนจิตของเราก็ไม่สับ กระสับกระส่ายไม่สับสนวุ่นวาย จิตเยือกเย็นจิตมีพลังจิตอานุภาพมีอานุภาพ บางคนถึงกับเหาะกับลอยได้ มีปีติเหาะได้ลอยได้ จิตมีพลัง นั่นแหละคือจิตมีบุญ เราทำงานที่ใจ เอาใจเป็นผู้ทำงานนะพลังเกิดที่ใจบุญเกิดที่ใจ บุญกุศลเกิดขึ้นที่ใจความดีเกิดขึ้นที่ใจบุญก็คือความดีความดีก็คือบุญบุญแปลว่าความดี ความดีแปลว่าบุญ บุญปุญญะปุญญังภาษาบาลี ภาษาไทยแปลว่าความดี กายกรรมเราทำด้วยกายก็ดี วาจีกรรม เราทำด้วยวาจาคำพูดก็ดี มโนกรรมใจสงบ ไม่เดือดดาลไม่เร่าร้อน พุทโธพุทโธพุทโธอยู่ก็ดี นั่นนะ กายเราดีวาจาเราดีและใจเราดี นั่นแหละบุญเกิดขึ้น คนมีบุญน่ะมีความสุข ตรงกันข้ามคนมีบาปมีแต่ความทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร เพราะใจมัน ผิดหวัง มันไปหวังกิเลสหลอกให้มันหวัง พอกิเลสหลอกให้มันหวังมันคิดว่าจะสมหวังมันเชื่อกิเลสให้หวังหวังนู้นหวังนี้ หวังจะเล่นกับสิ่งนู้นสิ่งนี้หวังจะสนุกกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ หวังจะเพลินใจไปกับสิ่งนู้นสิ่งนี้ มันหวังกับอะไรมันก็ผิดหวังกันนั่นแหละ หวังกับอะไรผิดหวังกับอันนั้น หวังว่าเราจะอยู่สะดวกสบาย อากาศก็ร้อน ยุงก็เจาะ ท้องก็หิว ปากก็อยาก คิดสนุกเรื่องนั้นก็ไม่ได้ทำคิดสนุกเรื่องนี้ก็ไม่ได้สนองนั่นนะทุกข์ไหม มันหลอกให้เราหวัง คิดว่าจะเล่นหวังว่าจะเล่นอันนั้นให้สนุก หวังว่าจะคิดจะปรุงเรื่องนี้ให้สนุก หวังว่าจะอิ่ม อันนั้นให้สนุกรสชาติอันนี้จะอิ่มให้สนุก ผิดหวัง กิเลสมันหลอกให้เราหวังหวังนู้นหวังนี้หวังสนุก หลอกคิดว่าเราจะชุ่มเราจะเย็น เพราะฉะนั้นเราหวังอะไรไม่ได้นะเราหวังอะไรเนี่ยผิดหวังทั้งนั้น ทำยังไงเราถึงจะสมหวัง ท่านให้ดูความจริง ความจริงมันเป็นยังไงท่านก็ให้อยู่กับนั้น ร่างกายมันเร่าร้อน อากาศมันร้อน ท่านใครรู้ว่ามันร้อน มันพอดีพอดีสบายสบายท่านก็รู้ให้ว่าพอดีสบายสบายมันหนาว ท่านก็ให้รู้ว่าพอดีมันหนาว มันคันมันคายถูกยุงเจาะถูกยุงกัดท่านให้รู้ว่ามันคันมันคายยุงมันเจาะมันกัด มันปวดมันแสบรู้ทันทุกครั้งทุกระยะเราไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง เราไม่ผิดหวังเพราะนี่คือความเป็นจริงที่เราต้องมี ความเป็นจริงที่มันต้องมีที่มันต้องเป็น คนนั้นก็เป็นคนนี้ก็เป็นใครก็เป็นทั้งนั้นแหละใครปรารถนาสมหวังอย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมผิดหวังด้วยกันทั้งนั้น หวังกับอะไรผิดหวังกับมันนั้น หวังกับอะไรผิดหวังกับนั้นเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องหวังอะไรทั้งนั้น เราจะพยายามดูแต่อารมณ์ปัจจุบันพุทโธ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 มันอยู่แต่กับคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธไม่ต้องหวังอะไรทั้งนั้น พุทโธพุทโธเผลอเผลอมันไปหวังอันนู้นขึ้นมาอีกแล้ว พุทโธพุทโธเผลอเผลอมันไปหวังอันนี้ อีกแล้ว หวังจะสนุกกับอันนั้นหวังจะสนุกกับอันนี้ หวังจะเพลินใจกับอันนั้นหวังจะเพลินใจกับอันนี้ผิดหวังอีก หวังจะอย่างนั้นหวังจะอย่างนี้ผิดหวังอีก จิตอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันยังไงท่านให้รู้อยู่อย่างนั้นเกี่ยวข้องกับอารมณ์ปัจจุบันยังไงท่านให้รู้กับอันนั้นให้อยู่กับอันนั้นนี่ไม่ผิดหวัง ไม่ว่าเด็กเล็กผู้ใหญ่ คนโง่คนฉลาด คนทุกข์คนยากคนลำบากคนมียศมีศักดิ์ใครก็ตาม มีความทุกข์กับความผิดหวังทั้งนั้น ทำไมเราถึงจะไม่ทุกข์กับความผิดหวังเราไม่ต้องหวัง การที่เราหวังคือเราปล่อยใจให้ล่องลอยเรื่อยเปื่อยวาดอารมณ์ วาดมโนภาพวาดอารมณ์ว่านั้นจะดิบจะดีอย่างนั้นอันนี้จะดิบจะดีอย่างนี้ ถ้าเราได้ เล่นอย่างนั้นจะสนุกอย่างนั้นจะดิบจะดีอย่างนั้นเล่นอย่างนี้จะสนุกอย่างนี้จะดิบจะดีอย่างนี้ หิวนั้นได้สนองตามความอยากความหิว จะพอใจจะสดชื่นอย่างนั้นอย่างนี้มันหลอก เรา พุทธเจ้าท่านให้ดูในปัจจุบันมันนึกยังไงให้รู้มันคิดยังไงให้รู้มันหวังยังไงให้รู้ พอเรารู้มันก็ดับพอเรารู้มันก็ดับพอเรารู้มันก็ดับให้ทันความรู้ของเราเอง ถ้าเราไม่ทันความรู้ของเรานั่นแหละโมหะมันครอบ เราไม่รู้ความ เราไม่รู้เรารู้ไม่ทันความรู้ของเราโมหะมันครอบ พอมันครอบแล้วมันทำให้ปัญญาเรามืดมิด มืดมิดปิดทวารมืดตึ๊บตื้อ ที่เรียกว่าอวิชชาอวิชชา เรียกว่าความไม่รู้ หรือว่าความมืดโมหะความมืดหรือโมหะความลุ่มหลง มันไม่สว่างเหมือนดวงไฟเนี่ย มันไม่แจ่มจ้า เหมือนผู้รู้ที่เจิดจ้าอยู่ พร้อมด้วยสติพร้อมด้วยสัมปชัญญะ มันหลงมันมืดมันทึบอยู่ในนั้นน่ะสับสนวุ่นวายคิดไปคิดมาไม่ได้หน้าไม่ได้หลังไม่ได้อะไร นั่น กิเลสมันพาเรานึกเราคิดเราก็ทุกข์ไปตามมันเราทุกข์ไปกับมัน บุญของเราจะเพิ่มต่อเมื่อจิตเราสงบ บารมีของเราจะเพิ่ม ต่อเมื่อเราสงบจิตของเราจะมีพลังมีอานุภาพ มีความสงบมีความสุข เมื่อเราตั้งใจทำบุญมันเพิ่มความสุขมันก็จะเพิ่ม บารมีมันก็จะเพิ่ม อานุภาพมันก็จะเพิ่มความวุ่นวายสับสนในหัวใจมันก็จะเพิ่ม มันเพิ่มยังไงเราก็ทำให้สงบจิตสงบนั่นนะจิตมีความสุข นั่งนึกนั่งคิดเรื่อยเปื่อยกิเลสมันหลอกเราคิดเรื่อยเปื่อยไปคิดไปคิดมาก็ดีใจกับเพลินไปดีใจกับสิ่งนั้น คิดไปคิดมาเพลินไปทุกข์ใจกับสิ่งนี้ ทุกข์กับอันนั้นบ้างดีใจกับอันนี้บ้างดีใจกับอันนี้บ้างทุกข์ใจกับอันนั้นบ้างทุกข์ สองครั้งสามครั้งดีใจหนึ่งครั้งทุกข์ห้าครั้ง10 ครั้ง ดีใจหนึ่งครั้งนะ เสียขาดทุนแล้วทีนี้เริ่มขาดทุนไปเรื่อยนั่งปรุงออกนอกเป็นอย่างนั้น กิเลสภายในจิตมันดึงจิตของเราไปใช้ ปรุงออกนอกเรื่องนอกราว จิตฉลาด ถ้าจิตสงบจิตจะสว่างจิตจะสว่างจิตจะฉลาด จิตจะสะอาดจิตจะไม่สกปรก ความโลภขึ้นมาเราก็รู้ทัน ความโกรธขึ้นมาเราก็รู้ทัน ถ้าจิตเราไม่ดีความโลภเกิดขึ้นมาเราก็ไม่รู้ทัน ความโกรธจนตาดำตาแดงเราก็ไม่รู้ทัน โกรธจนฆ่าจนแกงกันเนี่ยเราก็รู้ไม่ทันมันไปทำเสร็จแล้วถึงมารู้สึกตัว อ้าวต้องเป็นเราเสียแล้ว ทำไมเราต้องเป็นโทษเสียแล้วเราต้องเป็นนักโทษเสียแล้วแน่ มาคิดได้ตามหลังมาคิดได้ตอนหลังแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรมันไม่เกิด นี่ผลอานิสงส์ไปจากการตั้งใจภาวนาทั้งนั้นน่ะ ไม่ตั้งใจภาวนาฉลาดก็ไม่ฉลาด มืดก็มืดทึบทื่อโง่ก็โง่ดักดาน บารมีก็น้อย บุญก็น้อย เพิ่มอย่างเดียวนะได้ทั้งหมดความสุขก็เพิ่มบุญก็เพิ่มบารมีก็เพิ่ม ความสว่างของจิตก็เพิ่มความ ขยันก็เพิ่มความฉลาดก็เพิ่ม ความดีความดีความเป็นยศเป็นผู้มียศมีเกียรติมีศักดิ์ศรีภายในจิตของเราก็เพิ่มไปหมด เราเพิ่มสิ่งเดียวนะอย่างอื่นเพิ่มไปหมด เราอยากดีไหมเราก็อยากดีเราอยากฉลาดไหมเราก็อยากฉลาดเราอยากเก่งไหมเราก็อยากเก่ง เราจะต้องทำใจภาวนานี่แหละให้ใจสงบนี่แหละ เมื่อใจเราสงบและใจเรามันคม เอาไปนึกเรื่องอะไรก็ทะลุไปเลยเรื่องนึกเรื่องนั้นก็ทะลุนึกเรื่องนี้ก็ทะลุนึกเรื่องนั้นก็ทะลุ เป็นช่องลู่ไปเลยเป็นช่องเป็นทาง มองอันนู้นเป็นตุเป็นตะเป็นช่องเป็นทางทะลุปลุโปร่งไปหมดเป็นคนกลายเป็นคนฉลาดกลายเป็นนักปราชญ์เป็นคนเปลืองปราชญ์ เป็นคนฉลาดเป็นคนหลักแหลม นะเป็นผู้เริ่มเป็นผู้มียศมีศักดิ์มีเกียรติ ความสุขมันก็ตามมา ความสุขมันเกิดขึ้นตามมากับความสงบ ความสงบ ทำให้จิตเรามีความสุขอย่างบริสุทธิ์ และก็จะไม่มีผิดหวัง ความสงบ ทำให้เราไม่ผิดหวัง ความสุขนี่เราไม่ต้องหวังดอก เพียงแต่เราทำใจให้ได้รับความสงบเราจะเบากายเบาใจปลอดโปร่งโล่งสว่างสวยตั้งใจทำจากนั้นเราก็ยิ่งเพิ่มพูนปัญญาพิจารณาอันนู้นก็รู้ก็เข้าใจพิจารณาอันนี้ก็รู้ก็เข้าใจ รู้เท่าทันกิเลสในหัวใจรู้เท่าทันความโลภที่มันจะเกิดขึ้นในหัวใจรู้เท่าทันความโกรธที่มันจะพึงเกิดขึ้นในหัวใจ รู้ทันปัจจัยของความหลงที่มันจะพึงเกิดขึ้นในหัวใจรู้เหตุรู้ปัจจัยของมันรู้เท่าทันเหตุรู้เท่าทันปัจจัยของมัน รู้ขณะที่มันจะเกิดความโกรธรู้ขณะที่มันจะเกิดความโลภความโกรธ ขณะที่มันจะเกิดตัณหาราคะ รู้เท่าทันมัน เรารู้มันก็สงบระงับเรารู้มันก็สงบระงับเรารู้มันก็สงบระงับนี่แหละ ผู้รู้นี่แหละที่ท่านเรียกว่าวิชชาวิชชา อวิชชามก็หมดไปในเมื่อวิชชาเกิดอวิชชามก็หมดไปอวิชชาแปลว่าความโง่ ความมืด วิชชาแปลว่าความฉลาดความสว่าง ความฉลาดใครก็ต้องการ จิตสว่าง จิตสะอาดจิตสงบใครก็ต้องการ ต้องการเฉยๆมันจะเกิดไม่ได้ มันจะเกิดได้ต่อเมื่อเราตั้งใจทำพุทโธ พุทโธพุทโธ อย่าไปนึกไปคิดสิ่งโน้นสิ่งนี้ให้มันผิดหวังนะผิดหวัง อย่าไปนึกไปคิด อยู่กับปัจจุบันพุทโธพุทโธเนี่ย ถ้าไม่อยากผิดหวัง ผิดหวัง เราตั้งใจทำอย่างเงี้ยมันเป็นการสร้างบารมีให้กับเรา สร้างบุญให้กับเรา เป็นคนดิบคนดีวิเศษวิโสเรียนหนังสือก็เก่ง ขยันทำมันก็ยิ่งเพิ่มบารมี ทำให้เราฉลาดทำให้หูเราตาเราสว่าง เป็นศักดิ์เป็นสีเป็นยศเป็นเกียรติ นี่คือ บุญคือคุณของพระพุทธเจ้าของพระธรรมของพระสงฆ์ เราทำวัดเราสวดมนต์ เราระลึกถึงบุญถึงคุณของท่าน เรานอบน้อม พระรัตนตรัยนอบน้อมกราบระลึกนอบน้อม นมัสการนอบน้อม พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ นั่น ระลึกนอบน้อมผู้มีบุญมีคุณตรัสรู้เองโดยชอบ เราระลึกตามท่านให้ใจเราสงบใจเราสงบเราจะเริ่มมีความสุขเราจะเริ่มรู้ เราจะเริ่มรู้แปลกประหลาดอัศจรรย์ในหัวใจเราจะเริ่มรู้แหละ มันไม่มืดมันไม่ทึบ มืดมืดทึบทึบอันนู้นก็ไม่ทันอันนี้ก็ไม่ทัน กำลังคิดอันนี้อยู่คิดยังไม่จบพานึกคิดเรื่องนู้นอีกแล้ว นึกอันนู้นยังไม่จบแก้ปัญหานั้นยังไม่ได้แก้ปัญหานี้อีกแล้วแก้ไปแก้มาดักดานสับสนวุ่นวาย กระสับกระส่ายรีรีขวางขวางขวางจิตขวางใจขวางความสุขในหัวใจของเรา เป็นบ้าเป็นประสาท กลายเป็นโรคประสาทนะ นึกคิดเลอะเลอะเลือนเลือน นึกยังไงคิดว่าจะเป็นตุเป็นตะอันนั้นนึกยังไงก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนึกยังไงก็เป็นอย่างนั้น แบบนี้กิเลสหลอกได้ง่ายมากกิเลสหลอกให้ทำยังไงทำได้หมดเชื่อความคิดของตัวเองตาม กำลังของกิเลส แต่ถ้าเชื่อความคิดของตัวเองด้วยอำนาจของสมาธิของปัญญาในปัจจุบันอันนี้ใช้ได้ เพราะมันมีเหตุมีผลอยู่ในนั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องของกิเลสแล้วมันไม่มีเหตุไม่มีผลให้เราอยากขณะหนึ่ง ถ้าเราใช้สติกำหนดจดจ่อดูอ้าวมันไม่มีอะไรมันหลอกเรา กำหนดจดจ่อดูอ้าวมันไม่มีอะไรมันหลอกเรา แต่ถ้าเป็นเรื่องของธรรมแล้วมันจะประกอบไปด้วยเหตุด้วยผลมันจะนึกต่อเนื่องกันเป็นเหตุเป็นผลเป็นเหตุเป็นผล เห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเราความสุข ของร่างกายของเราความทุกข์ของร่างกายของเราเห็นมันเปลี่ยนแปลง เห็นจิตของเรามันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวคิดเรื่องนี้เอ้าเปลี่ยนแปลงไปคิดเรื่องนู้นเดี๋ยวคิดเรื่องนู้นเอ้าเปลี่ยนแปลงไปคิดเรื่องนี้ เสร็จแล้วมันเกิดอารมณ์อ้าวคิดไปคิดมาอ้าวเกิดอารมณ์ เกลียดเกิดอารมณ์ชัง เกิดความขัดข้องขัดขาในหัวใจ เกิดตำหนิติเตียนเกิดการไม่พอใจเกิดการน้อยเนื้อต่ำใจ ผิดหวัง ผิดหวังเรา ผิดหวังว่าเราจะได้รับแต่ความสุขความเจริญมันไม่มีใครหรอก แต่ถ้าหากเราตั้งใจทำอย่างนี้ไม่ว่าใครได้ผลเหมือนกันได้รับความสุขได้รับความสงบได้รับความเจริญเหมือนกัน ตั้งใจ เราฝึกหัดจิตของเราเนี่ยแหละเริ่มตั้งแต่เราหัดสวดมนต์นี่แหละ เราหัดท่องบนหัดสวดมนต์นี่แหละคือการฝึกใจตัวเอง ฝึกใจของเราให้นึกคิดอย่างเป็นระเบียบ โดยปกติจิตของเราจะไม่เป็นระเบียบคิดเรื่องนู้นยังไม่จบคิดเรื่องนี้คิดเรื่องนี้ยังไม่จบคิดเรื่องนู้นคิดแต่เรื่อง ที่มันจิตใจมันชอบ คิดเรื่องของคนอื่น เรื่องที่จะเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองจะไม่ค่อยคิด คิดเรื่องความดีของคนนั้นคิดเรื่องความชั่วของคนนั้นเรื่องความดีมันไม่ค่อยคำนึงนะคำนึงแต่เรื่องความไม่ดี ชอบไปรู้เรื่องเลวร้ายของคนอื่น ชอบนินทาคนนั้นนินทาคนนี้ นึกตำหนิคนนั้นนึกตำหนิคนนี้ตัวเองไม่เคยตำหนิ ตัวเองไม่เคยสำรวจตรวจตราไม่เคยรู้ว่าเราดีขนาดไหนเราไม่ดีขนาดไหนนึกตำหนิคนอื่นนั่นเรื่องของกิเลสทั้งนั้น นั่งปรุงนั่งนึกนั่งคิดเรื่อยเปื่อยเสียเวลาไปเฉยๆไม่ได้ประโยชน์อะไรให้มันมาอยู่กับอารมณ์เดียวพุทโธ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 มัดให้มันอยู่นั่นให้มันตายอยู่ในนั้นแหละ ไม่ต้องแก้ให้มันแหละ มัดให้มันอยู่ในนั้นแหละ เลิกหยุด ยืนกับพุทโธพุทโธไม่ต้องแก้ให้มันแหละมัดมันอยู่นั่นแหละ เดินพุทโธพุทโธนั่งพุทโธพุทโธนอนพุทโธพุทโธลอง เอาดู ทั้งยืนทั้งเดินเดินทั้งนั่งทั้งนอนไปหยิบนู้นไปยกนี้ไปเก็บนู้นไปเก็บนี้ไปทำข้อวัดนั้นทำข้อวัดนี้ ทำเสร็จก็พุทโธพุทโธพุทโธในขณะที่ทำก็พุทโธพุทโธพุทโธ มือตีนก็ทำไปใจก็พุทโธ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 ไป พุทโธแปลว่าผู้ฉลาดผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้พร้อมที่จะอิ่มด้วยความสุข ด้วยความสงบ นี่ให้ตั้งอกตั้งใจ เอาวันนี้เอาแค่นี้แหละ